วันนี้ได้สาวลาว
มื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่สามพี่น้องบ่าวแนวกะสิให้น้องสาวเพิ่นพาเที่ยวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตลาดเขตนี้นี่บ่าวแนวบ่เคยมาพี่น้องเป็นตลาดภูก็คืออยู่ที่ทางฝั่งไทยนั่นเองพี่น้องเอ้ยเฮาไปเบิ่งมาพร้อมกันว่า ตลาดเพิ่นจะมีของกินหลากหลายประมาณใดและก็จะเป็นลักษณะแบบใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแนวก็ได้นางเอกสองคนพี่น้อง มาเข้าช่องเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจหลายพี่น้องที่ได้รู้จักน้องๆเพิ่นเนาะอ้าว
สบายดีอ้าย
เอ่อ มื้อนี้น้องสิพาอ้ายเที่ยวแม่นบ่
มารอตลาด
อืม ตลาดเนาะอันนี้ตลาดใดน้องนี่
ตลาดผู้จ้า
ตลาดภูพี่น้องเลย ก็เป็นตลาดเพิ่นก็ยิ่งใหญ่สมควรเนาะน้องเนาะ
อุ๊ย
มื้อนี้บ่แล้วก็สิพา
จ้าแม่นบ่ตลาด
ทุกคนไปหลิ้น
เดียวกัน
มันติดกันนั่นแหละเนาะติดกัน นี่พี่น้องเป็นตลาดที่ว่าแบบ ของกินก็หลายแล้วก็มีโซนที่ว่านั่งหลิ้นนั่งเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แล้วก็มาเป็นครั้งแรกพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยพี่น้องไปกันเลย
ไปเนาะทุกคนวันนี้น้องเกดสีพาอ้ายเรามาเลาะเบิ่งแถวอ่าในตลาดเนาะเพิ่นสิขายหยังแหน่ทุกคน นี่
เสื้อผ้าก็หลายนะน้องเนาะ
นี่
อันนี้คือ
แล้วก็มีโต๊ะบ่อนนะแบบว่าให้นั่งกินข้าวกินน้ำนั่งแบบซิลๆเลยนะ นั่งฟรี
อันนี้ฟรีบ่น้องอ่าสะดวกสบายแต่ว่า
ฟรีเด้อ โดย
เพิ่นก็มีรายละเอียดเนาะเบิ่งดูน้องเพิ่นเขียนว่าหยังนี่รายละเอียด
เออหนึ่งห้ามสูบบุหรี่ ห้ามสูบยาเนาะห้ามกินเหล้าพร้อมเด้
โอ้ อันนี้ได้น้อง
โดย
อ่าพี่น้องเบิ่งนี่
นี่ทานเสร็จกรุณาทิ้งที่ถังขยะคือเก็บเนาะเก็บให้มัน้เป็นระเบียบให้มันสะอาดเลยอันนี้ก็คือดีได้มีบ่อนนั่งให้ฟรีนำบ่แม่นแบบซื้อบ่เริ่มมากก็นั่งกินได้เลยจ้ะ
โอ อืม แต่ว่าเพิ่นให้ก็คืออย่างที่บอกห้ามดูดบุหรี่ห้ามดื่มห้ามดื่มเนาะ
แม่นเพราะเป็นที่สาธารณะหลายคน
แล้วก็ทิ่มขยะบ่
เก็บขยะ
ก็คือเขาเก็บขยะเองเขาเนาะโอ
โดย้
ก็คือซอยกันว่าท่านเถาะซอยกันเนาะ
คนละไม้คนละมือมันจะสะอาดเลย
ดีๆไป พาไปเบิ่งเบิ่งของน้องตลาดบ้านเพิ่นเป็นจังได ของอยู่ของขายราคาเป็นจังไดราคา
มีบ่อน บ่อนเครื่องยืนเล็กน้อยเนาะเริ่มต้นฝั่งนี้เลย
เออ
นี่ขายหน้าไม่สามไปแล้ว
ฝั่งโซนนี่ก็มีร้านตัดผมก็หลายโซน
ฝั่งนี้เด็ก นี่
อืม
นี่เป็นคนทำเล็บด้วย
โอ้ มีเพื่อนทำเล็บพร้อมพี่น้อง
แต่ว่า ไม่ได้ทำเนาะ ติ๊กต็อกติ๊กต็อก
อืม
แต่งเนาะ
โอ้เสื้อผ้า
เสื้อผ้านำเด้
ราคาเท่าไรน้องนี่ราคาคือสิ แพงบ่ราคาแพงบ่
ไปราคา อ่าอันนี้ขายยังไงคะ
อ๋อตัวละสองร้อยพี่น้องกะงามอยู่ได้ล่ะ
จ้า งาม
มีความสวยงามหรูหรา นี่พี่น้อง มื้อนี้สาวเก
ถือว่าคันผู้เริ่มมากก็บ่แพงเนาะ
อ่าก็ถือว่าบ่แพงดอกสำหรับ ผู้ที่ว่ามัก ก็ถือว่าปกตินะน้องราคาประมาณนี้เนาะ
โดยนี่
โอ้
โซนนี้กับ มีบอนอันนั้นอีไดติดติ๊บอีไดทุกคน
โอ้
อันนี้กินได้เลย
อันนี้คืออหยังน้อง บ่อนกินบ่อน
เอา
จุดที่ว่าเพิ่นให้กินให้ลิ้นเนาะ
แม่นแล้วก็สิมีอันเขาฮ้องอิหยังแบบวงดนตรีอัน้นี้
โอ ก็คือบ่อน
อันนี้ก็เว้าบ่เป็นหั้นนะ
บ่อนที่เฮามาก็คือเพิ่นให้ บ่ให้เฮากินเฮาดื่มแต่ว่าเพิ่นก็มีร้านรับรองเนาะ
โดย แม่น
เออเป็นเรื่องดีเด้
แล้วแล้วแต่ผู้มักหั้นนะ
อืม
ผู้มักแบบกินอาหารเราก็ไปนั่งอยู่บ่อนนั้น
โอ้
มักกินดื่มก็เราก็มาฝั่งนี้ก็ได้เด้ทุกคน
เออดีดีดี
นี่ครับอ่ะ
<laughs> ไป นี่พี่น้องสาวลาวเพิ่นพาเที่ยวมื้อนี้ ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวแนวพี่น้องก็ให้น้องเพิ่นพาเที่ยว
ศูนย์รวมเลยนะผู้เริ่มมักนะเด้อกลับมาลองเบิ่ง้ได้
โอ ก็คือ
เสื้อผ้าหน้าผม
โอ้ของอยู่ของกินเนาะน้องเนาะ นี่
กับข้าวเด้นี่ โอ้หลายอย่างเลย
โอ้กับ
แม่งแล้วเด้อก็สั่งได้เนาะทุกคนเนาะ
กับข้าวก็หลายพี่น้อง
เขาเลาะบัด อันนี้ก็ร้านกับข้าวเหมือนกันนะ อ่ะ
แล้วก็สามารถนั่งกินอยู่นี่เลยได้เลยเนาะ
โดย
ดีเนาะน้องเนาะ
แล้วแล้วแต่ผู้มักเนาะอยากกินนี่ก็กินเยอะกิน
เออ
นี่ก็ นมอะไรเนี่ยรถโรงเรียน
อ๋อ
เป็นน้ำเนาะ
เป็นน้ำรูปแบบของน้ำ
อู้
โอ้พี่น้อง
<laughs> คันพาหลานมาหลานคงสีซองนะทุกคนมากเลย
<laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับผม
โอ้ แซ่บ
โอ้ราคาชัดเจนนะน้องเนาะกางเกงกับราคาชัดเจนมีความชัดเจน
สองร้อยห้าสิบ
อืม
งามดิ
แม่นแม่น
เลือกได้เนาะทุกคนเลือกซื้อได้ราคาเท่ากันไปเลย
มันดีอย่างหนึ่งน้องก็คือเพิ่นติดราคาพร้อมเนาะ
อันนี้สองร้อย
เออ
เพิ่มมากแบบแฟชั่นนะเนาะ
ราคาชัดเจน อันนี้คือเป็นโซนเสื้อผ้าบ่น้องแม่นเนาะ
แม่นทั้งเสื้อผ้าทั้งแบบเพิ่นสิเปิดร้านอันแบบ เป็นเล็บเป็นเล็บแบบได้นะทุกคน
อืม
เป็น
สายว่าง่ายๆสายสวยงามเนาะ
โดย
แบบอยากมาทำลงทำเล็บ
นี่เพิ่นก็เฮ็ดเล็บอยู่ในฝั่งคุณนะ
เออ นี่เด้เด้เด้
แล้วแล้วแต่สิเปิดร้านสินะแต่ว่าโซนโซนนี้ก็สิเป็นแบบ
เออนี่นี่นี่
เครื่องใช้หลายกว่า
เออเฮ้ยน้องน้องเคยเห็นแล้วบ่นี่
นี่มาโซนอาหาร ตัวใด
สัตว์เลี้ยงบ่หรือยังนี่
ยัง
อ่า
หนูบ่
อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์สวยงามครับผมพี่น้องเออ
เป็นตะเบิ่งอยู่เด้
ตะเบิ่งเนาะ
มีตู้อิหยัง
อืม
บ่แม่นเพิ่นขายบ่อื้อเพิ่นนอนอยู่เนาะน้องนอน
อืมน่ารักแน่เนาะ
อันนี้ตัวเล็ก เจ้าตัวเล็ก แล้วก็อันนี้
อืม
ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
งามบ่น้อง
งาม
อยากได้จักโตบ่
แต่ว่า
<laughs>
ส้มได้แต่
เออ
แต่แต่แต่บ่เอากลับบ้านดีกว่าเนาะ
อ๋อมันอาจจะค่อนข้างยากเนาะ
เบิ่ง อ่า
บ้านเราก็อาจจะบ่อันนี้ปานใดพี่น้อง
ส้มน่ะได้อยู่แต่คันให้เอากลับบ้านกับอืมบ่เอาดีกว่า
อ่า อือฮึ
<laughs> งามงามครับผมนี่อุ้ย
โอ้กระต่ายบ่น้องนี่ฮะ
มีน่าฮักเด้เนาะ
โอ
กระต่ายมีอ่าที่เขามาคนกินน้ำในนี้นะเห็นไหมน่าฮักกะลิหนึ่งสองสามอยู่บ้านเราก็บ่ค่อยมีเด้หรือว่ามันบ่ถือกับอากาศก็บ่รู้แต่ว่าบ่ค่อยเห็นส่วนหลายก็สิเป็นแบบนี้
้ อืม เป็นกระต่ายพี่น้องเอ้ย อืม
ไก่น้ำหอม
โอ้โอ้มองสุดยอดแล้วฝั่งนี้เนาะโซนนี้
ใช่แล้วเสื้อผ้า
นี่ครับผมอันนี้น้องเพิ่นพาเที่ยวพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งโซนของกินดูน้องเป็นไดของอยู่ของกินหลายโอ้ว้าว
วันนี้มาฮอดโซนของกินเลยเด้ว้าว
โอ้
ได้บ่ได้เลือกเลยเด้อทุกคนนี่
โอ้ โอ้คือเป็นตากินแต่ละเนาะ
อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้
อา
ตำทะเล
เนี่ยราคาชัดเจนเลยนี่
นี่นี่นี่ ร้อยยี่สิบร้อยกว่าบาทเนาะเริ่มต้นหนึ่งร้อยกว่ามีหกสิบเจ็ดสิบก็มีเด้อทุกคนราคาหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท
เออ
ไว้แล้วพอรอโทรแล้วมา มาสิมึงเนาะ
เออโอเคเนาะเดี๋ยวเอามาชิมเบิ่งว่ารสชาติจะเป็นประมาณไหนนี่ครับผม
เริ่มฟังคุณตลาดเผา
มื้อนี้ได้สาวลาวเพิ่นพี่น้องพาเที่ยวหนึ่งวัน มาเบิ่งของกินตลาดฝั่งไทยเพิ่นพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เลยอืมตลาดบ้านเพิ่นสะอาดสะอ้านเนาะน้องเนาะ
แม่น
มีความสะอาดมีความหรูหราเนาะ
สะอาดแล้วก็บ่มีกลิ่นเด้แบบเป็นร้านร้านอาหารเนาะปกติมันสิมีกลิ่นสมมุติว่าเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบบ่มีเลยนะแต่บ่รู้ว่าเพิ่นใช้ระบบหยังบ่พี่น้อง
เออ แม่นๆๆๆ อืม มันก็ดีเนาะดีๆ
ไม่รู้นำ
อืมอืม
ก็กว้างอยู่เด้เนาะเบิ่งแนว
ฮะ
กว้างอยู่เด้เนาะ
กว้างกว้างโอ้ตลาดบ้านเพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ยังมาเบิ่งแล้วก็ทางคุณอันนี้คืออาหารคือกัน
อืม โซนอาหารเป็นโซนเป็นโซนเป็นหลอกเนาะน้องเนาะ
มีแต่อาหารในเพิ่นกับ
เป็นระเบียบเนาะ เป็นหลอกไผหลอกมันเลย
นี่
โอ้พี่น้อง
โซนนี้ก็โซนอาหารคือกันเด้อ ไปเราก่อนถ้าทำสีเลาะหลายก็ยันยันเบอร์เนาะ
แม่นแม่นแม่นเฮาก็ให้เบิ่งอาจจะบ่เบิดพี่น้องอาจจะเป็นคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าให้เบิ่งเบิดนี่ก็ <laughs> มันก็คือสิแบบจังไดล่ะ
อืมบางโรงอาหารก็นี่ทางนี้ก็โซนอาหารคือกันจ้ะ
โอ้
เยอะมากเลยเนาะ ผู้เด้อมาอยู่นี่บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้า อาหารหรือว่าเฮ็ดเล็บเฮ็ดเอ่อแบบว่า อันเสริมความงามน่ะก็ได้ทุกคน นวดไทย มีร้านนวดอีก อ่ะเมนูเนาะมันก็หลาย
โอ้
เยอะมากเลย
มีความชัดเจนเลยเมนูเมนู
ขอ ขอขอแต่พก มันนี่มาก
<laughs>
จ๊อบเลย
เพราะแต่ไอ้พกไอ้ ไอ้ใบเบิกทางเนาะน้องเนาะก็สามารถลุยได้เต็มที่เนาะ
แม่ นี่ประมาณนี้เนาะ
อ่า
สอง
สุดยอดสุดยอด
แล้วพูดก็มี นี่เนาะต้นอาหาร ติดกับตึกใหญ่หลายตึกอยู่เด้ ชมวิวไปนั่ง
โอ้ พูดง่ายได้บรรยากาศพร้อม ดื่มด่ำกับอาหารแล้วก็ยังมีบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะ
แม่
โอ้อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวคือติดแอร์แล้วเนาะแม่นว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบ่
แม่นบอก
ฮะ
ร้านอะไรล่ะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านอิหยัง
ขีดละยี่สิบเก้าบาท
โอ
ฟรี้น้ำซุปฟรีน้ำจิ้ม แม่นบุฟเฟ่ต์บ่ทุกคน
คล้ายๆบุฟเฟ่ต์เนาะ
อ่ะ
น่าจะ
เฮาเฮาเสียนั่นน่ะฟรี ประมาณ
โอ้
คิดเป็นโลเนาะ นี่กลับมาบ่อนนี้ก็เป็นหนังซิวเก่าเนาะมันสิมีสองสามบ่อนเนาะแล้วก็บ่อนที่บ่ให้แบบ กินสุรานะทุกคนกิน้เหล้า
โอ
มันหนังซิวก็มี ก็สิประมาณนี้แหละตลาดภูหรือว่าตลาดเฟิร์สวันเนาะแล้วแต่ผู้เอิ้นทุกคน ก็เชิญชวนเด้อคันผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าอยู่แถวกรุงเทพเนาะอยู่มาเที่ยวก็มาได้ทุกคนเลยบ่ว่าสิเป็นอาหารอ่าเครื่องดื่มหรือว่าเป็นเสื้อผ้าก็มาเลือกได้เลยเนาะบ่ว่าสิเป็นหนังซิวหรือว่าอ่ามานั่งกับหมู่คู่หรือว่ามานั่งกับแฟนหรือครอบครัวก็ได้ทุกคน
เหมาะเนาะน้องเนาะ
แม่นมาเด้อมาเที่ยวเด้อทุกคน
บรรยากาศ วิวเนาะโอ้กรุงทงกรุงเทพ
แม่น
ตึกมากมายเนาะน้องเนาะ
ชมวิวไปนั่งสุดยอดเลยเนาะ
อ๋อ เอาไปน้องเบ้าแล้วครับน้องเพิ่นกะสิอาจสิจบเพียงเท่านี้พี่น้องบรรยากาศกับบางอย่างที่เห็นอย่างที่น้องเพิ่นพาเลาะพาเที่ยวพี่น้องเอ้ยบรรยากาศสวยงามเนาะน้องเนาะถ้าผู้ใดอยากมาก็สามารถมาได้เลยเนาะน้องเนาะ
สวยงาม แม่น
เออผู้ใดอยากพาผู้บ่าวผู้สาวผู้ ไปผู้บ่าวผู้สาวมาก็สามารถมาได้พาพ่อแม่มาก็สามารถมาได้น้องเนาะเบ้าแล้วครับน้องเพิ่นกะจบเพียงเท่านี้เนาะเอ้าเนาะ
โดย สบายดีทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
อ่า
พอได้